สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้วจ้า ลัคนาราศีกันย์ครับ พ้นทุกข์พ้นโศกสักที <laughs> จั่วหัวง่ายๆนะ สบายๆ ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ Fast Tech ครับ แบรนด์หิ้งพระขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อนกั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ปิดผิวด้วย พี วี ซี เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเป็นพิเศษ สอบถามสั่งซื้อ ไลน์ แอด Fasttech Shopee Lazada Knock Knock นะ หรือกดซื้อทาง YouTube อาจารย์ตั๋งนี่ได้เลย ติดแท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้แล้ว กดปุ๊บมันจะเข้าแอปส้มเลย Shopee นี่แหละนะ แล้วสามารถช็อปได้เลยนะ สะดวกสบายครับ ก่อนจะไปเรื่องดวง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ นานๆจะเปิดทีนะ ปีละครั้ง เปิดคอร์สออนไลน์ครับ วิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ สไตล์ปังสิบทิศ เรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดเต็มระบบ นี่ รายละเอียดคอร์สนะครับ คอร์สออนไลน์นะ บอกไว้ก่อน ทุกวันอาทิตย์ครับ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ สอนสดผ่านออนไลน์ครับ สัปดาห์ละครั้งผ่าน Google Meet นะครับ สองชั่วโมงครึ่ง บวกนิดๆ แถมอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว หลักสูตร หก เดือนเต็มนะครับเริ่มวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กุมภาก็ไปจบกรกฎานะครับ วันอาทิตย์ ถ้ามีการล่วงเลื่อนอะไรก็จะชดเชยให้นะ ก็จะมีการเรียนเพิ่มเติมนะ แต่เกิดติดธุระไม่สบงไม่สบายอะไรกันขึ้นมานี้ต้องพูดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากันภายหลัง ก็คือเอาง่ายๆว่า หก เดือนนะครับ หก เดือนอยู่กันยาวๆ อาทิตย์ไหนติดธุระสำคัญหรือว่าเอ่อเป็นวันหยุดหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ ที่ ที่ทุกคนอาจจะไม่ว่าง เราก็ชดเชยให้นะครับ อ่ะ ปกติเนี่ย หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน หกเดือนนะ นะ บาง บางคอร์สเนี่ยไปเจอนะ หมื่นสองพัน เนี่ย สองวัน <laughs> เสาร์อาทิตย์จบ โหราศาสตร์ไทยสอนกันสองวัน เสาร์อาทิตย์จบ หมื่นสองพัน นะ ที่เหลือเอาหนังสือไปอ่านเอง เออก็ทำกันได้ แต่เราไม่ทำ อยู่กันหกเดือน เคี่ยวจนกว่าจะเป็น มีการสอบวัดผล ใครอ่านดวงไม่ได้ก็ไม่ต้องจบนะครับ แต่ผมจะเคี่ยวเป็นรายบุคคลเลยนะครับ เรียกว่าติวกันให้ได้อะไม่ต้องกลัวนะ บอกไม่มีความรู้เลยค่ะ เริ่มจากศูนย์มา หลายรุ่นแล้วครับ เจ็ดรุ่นแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แปด ต้อนรับปีใหม่นะครับ ใครพร้อมตัดสินใจ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ต่ำหมื่น ต่ำหมื่น หกเดือน แล้วเรียนจนถึงขั้นพยากรณ์ได้ ลุยกันไปเลยนะครับ ลุยกันไปเลยนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ติดต่อมาที่ ไลน์ แอดครับ แอดโหราเก้าหนึ่งห้า นะครับ หรือ คิว อาร์ Code นี้สามารถสแกนได้เลยนะ ฝากไว้ด้วยใครสนใจนะ โดยสถิติเนี่ย ลูกศิษย์ผมเนี่ยราศีกันเยอะนะ เออ เป็นคนสนใจ เพราะราศีกันเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้นะ ก็ฝากไว้ด้วยกันใน ไลน์ แอดนี้นะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายกันมานะครับ ลัคนาราศีกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มา ปีที่ผ่านมาจะบอกว่า เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระราหูเนี่ย มันเล็งลักนะ ดวงร้าวนะ เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราเนี่ย พินทุบาท พินแปลว่าตำหนินะ บาทก็แปลว่าอุบาท ก็จุดอุบาท จุดตำหนินะ พินอีกคำหนึ่งมันแปลว่าแตกนะ พินทุบาทก็จุดแตกร้าวของดวงชะตา ราหูเล็งลัก แต่บังเอิญมันเป็นเรือนพฤหัส และเผอิญดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพสุภะเจริญรุ่งเรือง มันก็เลย ก็เรียกว่าจะว่าร้ายก็ร้ายไม่สุด แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสเดินดียิ่งขึ้น เอ้ย ขออนุญาตไปที่ดาวพฤหัสบดีก่อน ให้เป็นที่ชื่นใจ คือเวลาดูดวงประจำปี โหรส่วนใหญ่จะกล่าวถึงเฉพาะสามดาวตรีเทพ ดาวตรีเทพนั้นก็คือมีดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์และพระราหู เพราะอะไร เพราะดาวพฤหัสเนี่ยยกย้ายราศีปีละหนึ่งครั้ง มันเป็นตัวชี้วัดการเปลี่ยนแปลงว่าปีนี้ดี ปีนี้ไม่ดี เข้าใจยัง ส่วนพระราหูเนี่ยหนึ่งปีครึ่ง โอ้โห เห็นไหม มีผลต่อการเปลี่ยนแปลง เสาร์สองปีครึ่ง ฉะนั้นสามดวงนี้เวลามันย้ายเข้าจุดดีหรือไม่ดี มันให้ผลค่อนข้างหนักแน่นยาวนาน ทีนี้เรามาดูดาวพฤหัสก่อน ดาวพฤหัสบดีปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะย้ายวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ย้ายจากราศีพฤษภยกเข้าสู่ราศีมิถุน ภพกัมมะ ทายง่ายๆ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของโชคลาภความสำเร็จ สำเร็จเรื่องงานครับ ภพกัมมะเป็นภพที่สิบของดวงชะตา ภพการงาน ดาวพฤหัสบดีโคจรมาประทับอยู่ ก็แสดงว่าความสำเร็จมาเยือนเรื่องงาน ความสำเร็จมันมาจากไหนตามดาวเจ้าเรือนครับ หนึ่ง ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ความสำเร็จก็เกิดมาจาก ทรัพย์หลักทรัพย์ของท่าน จากครอบครัวจากที่บ้านของท่าน สอง ดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ครอง ก็มาจากคู่ของท่าน ไม่ใช่แค่สามีภรรยา คู่ก็หมายถึงเพื่อนร่วมงาน คู่หู เพื่อนที่ทำงานร่วมกัน หรือคนที่ประสานงาน คนที่เป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขาย คู่ก็คือลูกค้า ความสำเร็จมาจากสองจุดนี้ ก็คือ ถ้าเป็นพ่อค้าพันธุก็แปลว่ากิจการ คู่ก็แปลว่าลูกค้า ก็แปลว่าคนที่ทำธุรกิจ กิจการและลูกค้านำพาท่านสู่ความสำเร็จในเรื่องงาน ก็แสดงว่าภาพรวม การค้าขายกิจการดีขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ คนที่ทำงานบริษัทเป็นพนักงานเป็นข้าราชการ มันก็ดีจาก ที่ทำงาน และดีจากคนที่ติดต่อประสานงานร่วมงานด้วย เช่นท่านที่เป็นข้าราชการที่ทำงานเกี่ยวกับดูแลทุกสุขประชาชนบริการเงี้ยบางที เขามีการประกวดแข่งขันอะไรกัน ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ยน่าสนใจ มีการประกวดมีการแข่งขัน ว่า พนักงานคนไหนดีที่สุดอะไรลักษณะอย่างเงี้ยท่านอาจจะได้รับ เข้าใจไหมอาจจะได้รับตำแหน่ง มีคนรีวิวหรือราชการท่านทำงานราชการอยู่ในระดับสูง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เล็งเห็น ว่าเออคนนี้ผลงานดี น่าโปรโมทเป็นลักษณะแบบนี้งั้นดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาครับ และอยู่ยาวจนถึงสองตุลานะฮะพอวันที่สองตุลาเนี่ย ย้ายเข้าภพลาภะดียิ่งขึ้นโอ้โหเห็นไหม ฉะนั้นปีนี้ทั้งปีเป็นไง นี่พูดถึงตุลาแล้วนะ พูดถึงตุลาแล้วนะชาวลัคนาราศีกันย์ พฤษภาถึงตุลา งานสำเร็จ คนสำราญงานสำเร็จ คำว่าคนสำราญงานสำเร็จเนี่ยใช้กับลัคนาราศีกันย์ได้ ราศีเดียวเลยเพราะอะไร ภพการงานของท่านดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพุธ ลัคนาราศีกันย์ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพุธ คนสำราญงานสำเร็จไง และดาวพฤหัสโคจรมาประทับอยู่ตรงนี้ คือมันเข้าราศีมิถุนก็จริงแต่มันเป็นบ้านของดาวพุธฉะนั้น ก็เปรียบเสมือนดาวพฤหัสนั้นมาประทับที่ราศีกันย์ด้วย สวย สวยพี่สวย ฉะนั้น ตรงนี้ดี ตัวท่านต้องดีตาม มันส่งผลถึงกันเพราะมันเป็นดาวเจ้าเรือนเดียวกัน ชัดเจน อ่ะ สองตุลาถึงยี่สิบสามธันวา ดาวพฤหัสสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎภพลาภะอันเนี้ย อันเนี้ยคือรับผลแล้ว ในช่วงสองตุลาใครที่เป็นข้าราชการนะ ชัวร์ เพราะอะไร สองตุลาเนี่ยมันช่วงประกาศผลแล้วนะโยกย้าย รับตำแหน่ง เขาเกษียณกันสามสิบถูกไหม สองตุลาเนี่ยท่านต้องรู้แล้วว่าท่านได้เลื่อนขั้นไหม คนเกษียณไปแล้วอะ ตำแหน่งว่างเนี่ยตัวท่านจะได้ไปรอเสียบไหม ได้ย้ายไหม อะไรลักษณะแบบนี้ถูกไหม ถ้าการเมืองมันไม่วุ่นวายเนี่ย ไอ้ข้าราชการระดับสูงก็ค่อนข้างที่จะ ช้าหน่อยนะการถ้าการเมืองมันยังเล่นแง่วิ่งเต้นอะไรกันอย่างเงี้ยนะท่านก็ต้องถ้าท่านเป็นระดับสูงอะ ระดับอธิบดีระดับอะไรเงี้ยมันก็จะ ก็ต้องรอการเมือง แต่ถ้าระดับ ปฏิบัติงานเนี่ย มันชัวร์ ตุลาเนี่ยมันรู้ผลแล้ว มันรู้ผลแล้ว และ ได้ไหมล่ะมันได้สิก็ดาวพฤหัสเข้าภพลาภะ นอกจากนั้นมันยังมีอีกจุดหนึ่งที่มันสวย เดือนตุลานะสองตุลาเนี่ยดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎภพลาภะมีตำแหน่งเป็นมหาอุดสูงส่งยิ่งใหญ่ เวลาสำเร็จไม่ได้สำเร็จธรรมดาสำเร็จแบบข้ามหน้าข้ามตาเลยเพราะมันเป็นมหาอุด สองตุลาพฤหัสอยู่ตรงนี้ สิบแปดตุลาดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ยี่สิบเจ็ดตุลาพระจันทร์อยู่ตรงนี้เกิดรูปดวงพิเศษครับเขาเรียกว่าจันทร์ครูสุริยา กระทบเรื่องโชคลาภกระทบเรื่องการเงินกระทบเรื่อง ปุตตะก็คือบริวาร ลูกน้อง จันทร์ครูสุริยาเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งดาวที่สูงส่ง มีคนคนหนึ่งนะลัคนาราศีกันย์ ดวงกำเนิดเขาอะได้รูปดวงจันทร์ครูสุริยา ยามลำบากก็พัดพรากออกไปถิ่นฐานแดนไกลอยู่ไปต่างประเทศ สิบกว่าปี <laughs> ตอนนี้เริ่มกลับมาเฉิดฉายแล้วใช่ไหม เห็นไหม นั่นน่ะคือดวงกำเนิดเขามีจันทร์ครูสุริยา ลัคนาราศีกันนี่แหละ ก็รู้กันอะใคร นะไปอยู่ต่างประเทศนานๆเพิ่งกลับมาล่ะแล้วตอนนี้แหมเฉิดฉายเหลือเกิน นี่แหละดวงกำเนิดเขามีจันทร์ครูสุริยาในดวง และเนี่ยปีหกแปดเนี่ยมันเกิดจันทร์ครูสุริยาจร มันก็ไปกระทบ ไปกระทบกับดวงเดิม แหม เรียกว่าไปกระทบกับดวงเดิม ก็ไม่อันนี้มันก็ มันดวงส่วนบุคคลน่ะมันมันไม่สามารถที่จะบอก ได้มันก็ต้องไปเช็คกันอีกทีเข้าใจไหมแต่อันเนี้ยชาวลัคนาราศีกันภาพรวมอ่ะ ดี ดีเลย ดีเลยเนี่ยเกิดจันทร์ครูสุริยาเงินโชคลาภแล้วก็บริวาร สวยคือดวง คือเอาง่ายๆอ่ะ พื้นดวงอ่ะในพื้นดวงกำเนิดมีจันทร์ครูสุริยา เขาถึงได้ตำแหน่งดีไง เขาถึงได้เคยเป็นผู้นำประเทศไงเข้าใจไหม งั้นชาวลัคนาราศีกันเนี่ยไม่ว่าดวงกำเนิดจะมีจันทร์ครูสุริยาหรือไม่มีก็ตามแต่อย่างน้อยในช่วงปีหกแปดเนี่ย มันเกิดรูปดวงจันทร์ครูสุริยาขึ้น มันก็ส่งผลดีในปีนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันทั่วนทั่วทุก ท่าน อันนี้ชัดเจนนะตุลา ยี่สิบสามธันวากลับไปที่ราศีมิถุน ก็ไม่เสียหาย ฉะนั้น <coughs> ภาพรวมในเรื่องของดาวพฤหัสบดี ดีทั้งปีจนถึงปีหกเก้า หกเก้าเป็นไงหกเก้าเนี่ยแหมคุณจะได้จันทร์ครูสุริยาอีกรอบนะบอกให้ซึ่ง รอบนี้สวยมาก รอบหกเก้ายังได้จันทร์ครูสุริยาอีกเพราะว่าดาวพฤหัสจะย้ายปีหกเก้ามาอยู่ตรงนี้ แบบเต็มเต็มปีอ่ะ และดาวอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย มกราก็จะเข้ามังกรใช่ไหม เมษาก็จะเข้าเมษกรกฎาก็จะเข้านี่ตุลาก็เข้าเข้ากุมเข้าตุลเนี่ย โดนจันทร์ครูสุริยาอีกสี่รอบอ่ะสบายๆ แล้วลัคนาราศีกันนะดาวพฤหัสส่งเสริมแล้ว คือจริงๆมันดีมาตั้งแต่ปีหกเจ็ด หกเจ็ดไม่ได้ร้ายนะผ่านมาได้มันมีเรื่องร้ายแล้วก็เรื่องดี แต่มันมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาแล้ว แต่ปีนี้จะเป็นปีที่สำเร็จ ปีที่แล้วเป็นปีที่พ้น และเริ่มได้รับโอกาส ปีนี้เป็นปีแห่งการพิสูจน์ว่าโอกาสนั้นท่านทำได้ไหม และปีหน้าเป็นปีที่จะรับความสำเร็จ จริงๆปลายปีเนี่ยมีโอกาสรับความสำเร็จแล้วหนึ่งรอบ เนี่ยตอนตุลาหกแปดเนี่ยมาแล้วหนึ่งรอบ ถ้าคว้าไว้ได้ ก็ต่อยอดไปยาวๆถ้ายังไม่ได้รอหกเก้ามาชัดๆมาเต็มๆนะจ๊ะ อ่ะพระราหูบ้าง แหม่ ราหูนี่ตัวร้ายนะลัคนาราศีกันเนี่ยแบบแหม ราหูเล่นสังงอมพระรามเลย พฤหัส ช่วยไว้เยอะพอสมควรเพราะว่าราหูอยู่ในเรือนพฤหัสเห็นไหมพฤหัสเข้าเรือนดีแล้วและตรงนี้ยาวแล้ว ทีนี้วันที่เก้าพฤษภาคมเนี่ยพระราหูเนี่ยย้ายเข้าสู่ภพอริ และเป็นบ้านของตัวเองแปลว่าอริเป็นเกษตร ดีมากกว่าเสีย เอาข้อเสียก่อน คือเราต้องบอกทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ดีมากกว่าเสียข้อเสีย อะไรที่มันเป็นอุปสรรค อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูคู่แข่ง มันจะชัดเจน ศัตรูคู่แข่งปัญหาอุปสรรค มันชัดเจน ดีกว่าหลบซ่อน เข้าใจไหม ชีวิตคุณเจอปัญหาอะไรไม่รู้วุ่นวาย หาสาเหตุไม่เจอ ปวดหัวไหม นับตั้งแต่พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปชัด รู้แล้วปัญหาคืออะไรแก้ตรงไหน ปัญหาก็คือหัวหน้าของเรานี่เองสมมุตินะ อ๋อมันเกษียณละปีนี้โอเคชีวิตกูดีขึ้นเยอะ <laughs> เป็นแบบนี้ก็ได้ นะหรือปัญหา อาจจะเกิดจาก เออจุดนี้เราลืมไป เราไปแก้ไขก็สามารถทำให้มันดีได้ หรือ มีโอกาสในชีวิต ในการที่จะต้องต่อสู้แข่งขัน จงยินดีรับและคว้ามันไว้ คือลัคนาราศีกันย์เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ และเป็นคนที่ ไม่ค่อย ไม่ร้ายกับใครเข้าใจไหมไม่ร้ายกับใคร ถ้าไม่โดนก่อน งั้นชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ย จะเป็นคนที่ จริงๆก็ชอบเอาชนะแต่ไม่ชอบแบบ ลงไปแข่งลงไปสู้เข้าใจไหม ลัคนาราศีกันย์เนี่ย ถ้าจะแข่งต้องรู้ว่าชนะถึงลงแข่ง <laughs> อันนี้นิสัยดีหรือนิสัยเสียไม่รู้นะ เออจะเป็นคนแบบนี้เพราะเป็นคนคิดล่วงหน้าเป็นคนคิดแบบละเอียดรอบคอบไง อันนี้เสี่ยงเว้ย สู้ไม่ไหวเว้ยไม่เอาดีกว่า แต่ถ้าเกิดคิดคำนวณแล้วเฮ้ยกินหมู ลุย เนี่ยลัคนาราศีกันย์เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ในช่วงที่พระราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมเป็นเกษตรเนี่ย ขอให้ มีปัญหาอะไรก็ลุยครับ เพราะมันจะสำเร็จ จะยากจะง่ายลุยไปสำเร็จเชื่อเถอะ คำว่าอริเป็นเกษตรข้อดีคืออุปสรรคปัญหาการต่อสู้การแข่งขัน ท่านจะได้รับความสำเร็จ มันเป็นเกษตรไง แล้วราหูอยู่ในภพอริ มันจะได้ตำแหน่งพิเศษอีกตำแหน่งหนึ่งเขาเรียกว่าราหูขันธพล หรือราหูสู้ศึก เอาพูดง่ายๆว่าราหูอ่ะ มันไปช่วย ไอ้ราหูนี่แปลกเวลาอยู่ภพดีมักจะก่อปัญหา แต่ว่าไปอยู่ภพร้ายเนี่ย มันเหมือนกับ เอาเอา เหมือนเราเราใช้โจรไปจับโจรอ่ะเข้าใจไหม อารมณ์ประมาณนั้นเขาเลยเรียกราหูขันธพล ราหูอาสาอ่าบางบางท่านก็ใช้คำว่าราหูอาสา คือราหูเนี่ยมันไม่ดี สมมติไอ้คนเนี้ยคนเนี้ยไม่ดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็ไม่ค่อยชอบหรอกนิสัยไม่ดี แต่ มันมีประโยชน์กับเรา มันช่วยเรื่องอะไรบางอย่างได้ เราก็ใช้มันไปทำงานก็สำเร็จ วินวินเข้าใจไหม ฉะนั้นราหูอยู่ภพเนี้ยดีแถมมันยังเป็นเกษตรด้วยแปลว่าสำเร็จแน่ เอาง่ายๆอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำเร็จอย่างชัดเจนครับ สำเร็จอย่างชัดเจน เพราะตำแหน่งราหูเป็นเกษตรและเป็นตำแหน่งราหูขันธพล ไม่งงนะ ราหูเวลาอยู่ภพดีๆในดวงอ่ะ มันร้าย มันจะไปปั่นป่วน เข้าการเงินมันก็ล้วงทรัพย์ เข้าใจไหม เข้าภพพันธุ บ้านแตกสลายขาด เข้าภพลาภะ โชคลาภก็มาแบบหวือหวา แต่ก็เหมือนกับต้องแลกเปลี่ยนกับอะไรบางอย่าง เคยนะ บางคนนะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง เจ็บป่วยเลย เป็นโรค แล้วก็จากไป แป๊บเดียวก็ ก็เสียชีวิต ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ราหูมันแปลกๆอ่ะ แต่ถ้ามันอยู่ภพอลิแบบนี้ โอ้สบายเลย มันไป มันไปจัดการเรื่องอลิ เรื่องอุปสรรค เรื่องปัญหาของเราเรียบร้อยเลย ฉะนั้นตรงจุดนี้สบายใจได้ สบายใจได้ ราหูปีนี้ดีสำหรับท่าน <laughs> เออ เห็นไหม มัน มันมีดีมันก็ต้องมีร้าย มันมีร้ายมันก็ต้องมีดี นะ ปีนี้มันดีครับ ปีครึ่งเลยแหละ ไม่ใช่ปีนี้ ปีครึ่งนะครับ สบายใจได้ อ่ะ ดาวเสาร์แล้วล่ะ เสาร์เข้ามาเล็งลัก น่ะ อันนี้ดวงแตกใช่ไหม เสาร์เพ่งเล็งลักและอสุรา สิบเก้า พฤษภาคม แต่บังเอิญดาวเสาร์เนี่ย อย่างที่บอกครับ มันอยู่บ้านดาวพฤหัส พฤหัสมันก็ช่วยไว้อีกอะ เออ ไม่ต้องกลัว และที่สำคัญดาวเสาร์เนี่ย มันเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ นาระ นะครับ คือโสโล วุฒโธ ชีโว สุโกเล่า สหัชชะ ตนุ พันธุเคล้า เอาปัตตนิ และลาภา เนี่ย ดาวพฤหัสตรงนี้ในช่วง สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ตุลาก็อุดมเกณฑ์ ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาก็อุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่าสมบูรณ์ อะไรสมบูรณ์ ลูกน้อง บริวาร บุตร สิ่งใหม่ๆ ท่านจะได้เผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันสอดคล้องแหละ เพราะว่าท่านกำลังจะเจริญรุ่งเรืองในเรื่องงาน กำลังจะได้รับโอกาสในเรื่องงาน เจออุปสรรคปัญหาจากราหูเนี่ย แต่ว่ามัน มันช่วยให้สำเร็จ และแน่นอน ดาวเสาร์มันมาจากสิ่งใหม่ๆ มาเล็งรัก อ่ะ หนักอกหนักใจ อันนี้ต้องยอมรับ เหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยหน่อย แต่มันอุดม อุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์แปลว่าดี ก็แปลว่าท่านต้องรับภาระรับหน้าที่ รับงาน งานเยอะแต่สำเร็จ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ โอเคไหม โอเคไหม ยี่สิบสาม สิงหากลับมาที่ นี่กลับมาที่ กลับมาที่ราศีกุม เสาราหูเจอกันอีกแล้ว คราวนี้เจอกันแบบนี้เป็นไง โชคเทวฤทธิ์ไงครับ ผิจะดูโชคใหญ่ในชันษา พระราหูต้ององค์พระเสาลา พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ เสาพระราหูคู่นิยมอุดมโชคใหญ่ในชะตา มันได้โชคเทวฤทธิ์แต่บังเอิญมันอยู่ในภพอริก็แปลว่าก็เหนื่อยหน่อย งานเยอะงานสำเร็จเหนื่อย หนักใจนิดนึง แต่ลัคนาราศีกันเนี่ยไม่ต้องกลัว ละเอียดรอบคอบ ไต่ตองดี ผิดพลาดน้อยเป็นคนแบบนี้ ฉะนั้นไม่ห่วง เข้าใจไหม ไอ้ราศีที่แบบโผงผาง ขาลุยทั้งหลายเนี่ย บางทีมันพลาดได้ถ้าเจอมุมดาวแบบนี้ แต่ราศีกันไม่นี่ ราศีกันละเอียดรอบคอบคิด กว่าจะทำได้เนี่ยอย่างที่บอกอ่ะต้องเล็งเห็นผลแล้วถึงจะลงมือทำเฮ้ฮะ ฉะนั้นก็สบายใจได้ สรุป ลัคนาราศีกันปีนี้เป็นปีแห่ง หนึ่งพ้นพ้นเรื่องอึดอัดคับข้องใจแล้ว ไอ้เรื่องอึดอัดคับข้องใจใหม่ๆอะมีแต่ มันเป็นลักษณะของ มีดีกว่าไม่มี งานเยอะงานเหนื่อยงานหนักรับผิดชอบภาระแต่ผ่านได้สำเร็จแล้วได้รับโชคลาภความสำเร็จเป็นอย่างดีพูดง่ายๆว่าคุ้มค่า คุ้มค่าที่จะลุยคุ้มค่าที่จะเหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยฟรีแบบสองปีที่ผ่านมาเข้าใจไหม อันนี้แบบเหนื่อยหนัก แต่รับทรัพย์เต็มๆนี่ เห็นไหม และเนี่ยชัดเจน รับทรัพย์รับตำแหน่งรับโชครับทุกอย่างดาวพฤหัสเดินดีเดินสวยมากๆและมันต่อยอดไปถึงปีหกเก้า แค่นี้ก็ชื่นใจ แค่นี้ก็ชื่นใจ นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ สำหรับ ท่านที่อายุยังน้อยในเรื่องความรักเรื่องความ คู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่แนะนำ นะยังไม่แนะนำ อาจจะเจออาจจะเจอคนดีๆก็สามารถที่จะดูคบหาดูใจว่าคือดาวพฤหัสก็เดินดีในดวงชะตาแหละ แต่บังเอิญมันมีเสาราหูป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอ่า ก็คบหาดูใจกันได้นะส่วน ท่านที่ ครอบครัวมั่นคงนะลูกสามลูกสี่แล้วไม่ต้องไปถาม <laughs> จะมีอีกไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องนะเออนะมันมันเลยไปแล้วนะเออ นั้นเนี่ยความสำเร็จ งานเงินความสำเร็จชัดเจนและดูดีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับอยากรู้ในเรื่องของดวงสามารถก็มาเรียนนะมาเรียนและอ่านดวงตัวเองอ่านดวงคนรอบข้างได้ด้วยหลักสูตร ที่ผมจะเปิดคอร์ส ถัดไปเนี่ยนะ ไลน์แอดเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับอ่าคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะหกเดือน อาทิตย์ละครั้งนะครั้งละสองชั่วโมง ถ้า ติดธุระ ก็มีการเรียนมันเป็นเรียนออนไลน์เราสามารถบันทึก บันทึกและตามกลับมาดูย้อนหลังได้ทบทวนได้ตลอด นะจ๊ะ อ่ะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ใส่กระดิ่งด้วยนะจ๊ะนะถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ เบอร์พร้อมเพย์ คิว อาร์ Code ที่เห็นนี้ได้เลยจ้ะ ดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีกันย์พ้นทุกข์พ้นโศกสักทีคนดีของเพ่ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ